คุณลุงเขาสูบน้ำออกจากสระนะคะ หว่านข้าวแล้วก็ต้องสูบน้ำออก น้ำที่สูบออก เต็มสระเลยค่ะเนี่ยสระเนี่ยลึกมาก สระนี้ลึกมากเลยนะคะ เนี่ยลุงเขาหว่านข้าวแล้ว แล้วเขาก็สูบน้ำออก นาหนองก็จะ ประมาณเนี้ยน้ำเยอะ ฝั่งเนี้ยของลุงนะคะ ฝั่งเนี้ยของยายจนาค่ะ ฝั่งของยายจนาก็จะมีแต่กล้วยกล้วยกล้วยนะคะ ข้าวน่าจะเริ่มงอกแล้วแต่ยังมองไม่เห็นเลย ยังมองไม่เห็นเมล็ดข้าวนะคะ